ครับผมก็ขอสวัสดีนะครับ เพื่อนพี่น้อง ทุกท่านนะครับ ทั้งที่ กดติดตามแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ รวมถึงนักเรียนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะมาพูดถึงในส่วนของ ของครูกันบ้างนะครับ ว่า วันนี้จะมาทำอะไรนะ สำหรับวันนี้นะครับ เนื่องจากว่า คุณครูเนี่ยต้องทำงานวิจัยนะครับ ทุกปีการศึกษานะครับ วิจัยในชั้นเรียน ทีนี้ หลายๆท่านก็มีไฟล์มีอะไรไว้แล้วนะครับ บางท่านเนี่ย ยังไม่มีไฟล์เป็นของตัวเองนะครับ ก็ยังไม่ได้เริ่มทำไว้ และวันนี้ผมก็จะมาเริ่มทำโดยทำวิจัยจากตัวอย่างที่ทางโรงเรียนส่งมาให้นะครับ แล้วก็แล้วก็ใช้รูปแบบวิธีการเดียวกันนะครับ แต่ใช้ข้อมูลของเราเองนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ต้องไปโหลดเอกสารก่อนนะครับ ที่ วิจัยงานวิจัย ที พี เอ็น เนาะ ก็เข้าไป Google เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่าวิจัย วิจัยนะครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษเลยครับ ที พี เอ็น ที พี เอ็น ปึ๊บ Enter ปึ๊บ นี่ ก็ขึ้นแล้วงานวิจัย ที พี เอ็น Google Site นะครับ ก็คลิกเข้าไปหนึ่งที่มาแล้ว นะครับ เอกสารก็จะขึ้นตามนี้เลยนะนี่ เมาส์ไปชี้ก็จะขึ้นเพียบเลยนะครับ ก็ให้ไปคลิกที่คำว่าเอกสาร slash แบบฟอร์ม เกี่ยวกับงานวิจัย นะก็คลิกซ้ายเข้าไปหนึ่งที่ก็มาแล้วครับ นี่ ก็จะอธิบายการส่ง นะครับ มีทั้งเป็น PDF แล้วก็เป็น Word นะครับ ก็คุณครูก็ ไปที่หัวข้อที่สองนะครับ นะโหลดเอกสารได้เลยนะครับ นี่คลิกตรงนี้ครับเห็นไหมครับเป็นรูป W นะครับ ก็คือคำว่าเอกสาร Word นั่นเอง อ่าก็คือในนี้ก็จะเป็นใบงานที่หนึ่งใบงานที่สองพวกนี้เราส่งแต่ต้นเทอมนะครับ แล้วก็ ไอ Word ตรงนี้จะเป็น คือช่วงเทอมแรกนะครับ หัวข้อที่สองจะเป็นเทอมแรก ใครที่ส่งโครงการวิจัยไปแล้วนะครับ หรือทำเสร็จตั้งแต่เทอมแรกก็ ส่งได้เลยนะครับ นี่ภาคเรียนที่หนึ่งส่งได้เลยนะครับ ทีนี้สำหรับใครที่ ทำยังไม่เสร็จเนาะเรามาเก็บข้อมูล เก็บข้อมูลแล้วยังไม่ได้รายงานการวิจัยนะครับ ก็มาดูที่หัวข้อที่สามนะครับ เทอมสองเนี่ยเราจะมาดูที่หัวข้อที่สามก็คือเอกสารที่คุณครูต้องจัดทำในภาคเรียนที่สองนะครับส่งส่งกลุ่มบริหารงานวิชาการ ภายในวันที่ สิบ มีนาของทุกปีนะครับ แต่ปีนี้ก็ติดโควิด แล้วก็เลื่อนออกมาก็ถึงวันที่เจ็ดนะครับ ก็จะต้องโหลดบันทึกข้อความนะครับ นี่ตัว W นี่แหละครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ้ม นี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับ เนี่ยก็ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดลงเครื่องเรานะครับ แล้วก็เข้าไปแก้ไขเพื่อที่จะส่งรายงานการวิจัยนะครับ ก็จะเขียนอธิบายว่า เอ๊ะข้อไหน ข้อนี้เป็นยังไง ข้อนั้นทำยังไง หัวข้อนู่นนี่นั่นทำยังไงนะครับ แล้วก็ใช้ข้อมูลของเรากรอกลงไปนะครับ ว่าเราโหลดแล้วเนาะ ผมโหลดมาแล้วนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็มีตัวอย่าง ทีนี้ที่น่าสนใจคือมาดูอันที่ห้าครับ อันที่ห้า ตัวอย่างรายงานวิจัยชั้นเรียนแบบย่อที่ส่งเข้าประกวดแล้วเจ็ดเรื่อง อ่า อันนี้เราจะไปดูของคนอื่นด้วยก็ได้นะครับ หรือนี่ new มาใหม่นะครับ มาใหม่ เทมเพลตวิจัยในชั้นเรียนเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ปีนี้เรามีการสอนออนไลน์ด้วยนะครับผอ.บอกว่า เอ๊ะ ต้องสอนออนไลน์ด้วยนะ ทุกคน อ่า ทีนี้เข้าไปดูแต่ละอันมันเป็นอะไรครับ นี่ไปดูอันแรก อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ PDF นะครับ ไฟล์ PDF ที่เขาทำไว้ให้เป็นตัวอย่างเนาะ นี่ไฟล์ PDF แล้วก็ไม่ดูอันนี้ เราจะไปดูไฟล์ Word ไฟล์ Word อ่า ชื่อไฟล์ก็คือ เทมเพลตวิจัยในชั้นเรียนแบบที่หนึ่งนะครับ .doc เป็น Word นั่นเองสามารถแก้ไขได้นะครับ นี่แก้ไขได้ ทุกท่านก็ไปโหลดเอานะครับ นี่เห็นไหม มุมขวาเนี่ย มุมบนขวามันจะมีปุ่มลูกศรชี้ลงขึ้นคำว่าดาวน์โหลดอยู่เนี่ย ก็ดาวน์โหลดมาเพื่อเอามาแก้ไขนะครับ นะสมมติว่าดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มี อี เอ็กซ์ นี่ตรงนี้ครับหน้านี้ อี เอ็กซ์ เนี่ยคือตัวอย่างนะครับของคุณครูประกิตศรีนะครับ เผ่าเมืองที่ท่านได้ทำไว้นะครับ เราคลิกเข้าไปดูซิแน่เห็นไหมมาแล้วเนี่ยตัวอย่างของครูประกิตศรีบันทึกข้อความเลยนี่ของครูประกิตศรีนะครับ ชื่อเรื่องชื่ออะไรของเขานะครับนะทีนี้ประเด็นก็คือ ประเด็นก็คือผมเนี่ยเป็นครูคณิตศาสตร์ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เรื่องเดียวกันได้นะครับ นี่ทีเด็ดทีเด็ดวันนี้ทีเด็ดใครดูให้จบได้ทีเด็ดผมกดบันทึกอันนี้ยังอ่าบันทึกไปแล้วเนาะ record โอเคอ่าเพราะเราเราสมมติว่าเราโหลดออกมาทุกอย่างแล้วนะครับปึ๊บปิดไปเลยเสร็จแล้วนี่ครับ ตัวอย่างของครูปีศรีนะครับ เป็น PDF นะครับ เป็นไฟล์ PDF นี่ชื่อเรื่องชื่ออะไรแล้วก็อันนี้เป็นไฟล์ Word นะครับเป็นไฟล์ Word เดี๋ยวผมขอย้อนกลับตรงนี้ก่อนนิดนึงตึ้งเป็นไฟล์ Word อ่ะนี่เป็นไฟล์ Word มันก็จะไม่มีอะไรมันก็เป็นของของเขาอะนะ นี่แก้เป็นของผมแล้วเรียบร้อยตอนนี้ผลการจัดการเรียนรู้แบบผมคือก๊อปมาเลยพูดง่ายๆนะก๊อปของเขามาเลย แล้วก็ของพี่ดาวเนี่ยจะเป็นโดยใช้ Google Site อ่า Google Site ของผมก็เปลี่ยนมาเป็นของพี่ดาวนะ Google Site นะครับเรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับส่วนของผมก็เปลี่ยนเป็น Google Classroom และ YouTube นะครับเรื่องเลขาคณิตวิเคราะห์อ่าในรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมของเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับห้าเนี่ยแก้แค่นี้เองครับผมแล้วก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไร เสร็จแล้วก็อันนี้ก็ก๊อปมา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 เนาะทีนี้บทบทคัดย่อครับ คือถ้าคนที่ไม่ใช่นักวิจัยเนี่ย มันก็จะงงเลยเอ๊ะตัวสีแดงๆเนี่ยร้อยละนู่นนี่นั่นอะไรมาจากไหนเนี่ยต้องคิดเองด้วยนะพวกนี้นะครับต้องไปต้องไปเอาข้อมูลของเราเองนะครับไม่ใช่ว่าไปก๊อปตัวเลขเข้ามาแล้วก็ส่งนะ ทีเนี้ยตรงบทคัดย่อมันเป็น Word ใช่ไหมแต่ว่าตัวอย่างของพี่ดาวเนี่ยมันดันเป็น PDF ครับ เออเอาบทคัดย่อยาวๆเป็น PDF ผมทำไงทีนี้ ทีเด็ดเลยนะ วิธีการก็คือเราจะ เราจะแปลงจากรูปภาพนะแปลงแปลงไฟล์จากรูปภาพไปเป็นข้อความ อ่า เนี่ยเปิดหน้านี้มาย่อให้พอดีพอดีนะครับ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะตั้งไว้ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ PDF เนี่ยตั้งไว้ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะครอบคลุมบทคัดย่อท่อนที่หนึ่งแล้ว ทีนี้ให้ print screen นะครับ กด print screen หรือว่าแคปหน้าจอนั่นเองนะครับ print screen ทีนึงนะครับ แล้วก็ส่งไปสักที่ส่งไปในเฟซใน ไลน์ ก็ได้ อย่างนี้ผมส่งไปใน ไลน์ นะครับ ก็ส่งไปที่ ไลน์ หรือเปิด ไลน์ มาส่งไป เอ้ย การส่งเมื่อกี้กด print screen แล้วใช่ไหม เราก็มาเปิด ไลน์ ตรงข้อความเนี่ยที่จะส่งข้อความให้ใครอ่ะเราก็กด Ctrl V รูปที่เราแคปมันก็จะขึ้นมา นี่ปึ๊บ แล้วก็ไปเราก็บันทึกนะครับ แล้วก็ไปเปิดดูว่ารูปนี้อยู่ตรงไหน อ่า เปิดดูรูปตรงไหนปึ๊บ เราก็ไป capture ให้เรียบร้อยไปครอบให้เรียบร้อยให้เหลือแต่ข้อความที่เราต้องการ ก็อันนี้ไม่ได้สอนเนาะก็ลองฝึกทำดูนะครับ อ่ะบทคัดย่อไม่เอาเอาแค่ข้อความนี้นี่ครอบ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 ภาษาไทยภาษาอังกฤษ C R O P อ่านว่าครอบหรืออะไรผมก็อ่านว่าครอบนะครับ ครอบเอา นี่ปึ๊บยังไงนี่ได้ข้อความแล้ว แล้วกด save a copy save นะครับ save เอาไว้ตรงไหน ก็เซฟทับไปเลยก็ได้นะครับ เซฟทับไปเลยก็ได้ ตึงอ่ะคุณต้องการจะเซฟทับมันไหมใช่ yes อ่าผมก็แปลมั่วๆเอานะครับ จริงๆภาษาอังกฤษไม่ต้องรู้มากก็ได้เราเดาๆเอาแล้วก็ปิดไปนะครับ ปิดไป ทีเด็ดคือตอนนี้มันเป็นรูปภาพอยู่ ถูกไหมมันเป็นภาพภาพมีข้อความแก้ไขไม่ได้ อ่า แล้วเราจะใช้ความสามารถของ Google Doc นะครับ Google Doc อ่ะทีนี้ไปเปิด Google Chrome นะครับ เปิดเว็บไซต์นะครับ Google Chrome Chrome นะครับ แล้วลงลงล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะใน Chrome นะ Google Account ลงเข้าเข้าให้เรียบร้อย แล้วก็มากดตรงนี้ครับ เหมือนที่เราเคยไปทำ Google Form หรืออะไรนี่แหละนะ แต่เราให้เปิดอะไรครับ Drive นะครับ เปิด Drive Drive ของเราเองเนี่ยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ อ่า คลิกเข้าไป คือถ้าใครทำ Drive เป็นก็จะมีโฟลเดอร์ต่างๆ นานานะอยู่ในนี้ ซึ่งผมตั้งไว้แล้วนะครับว่าโฟลเดอร์นี้ สิ่งที่ผมจะทำตอนนี้ก็คือโฟลเดอร์รูปแปลงเป็นข้อความแน่หรือใครไม่ตั้งโฟลเดอร์ก็ได้นะครับ ไม่ตั้งมันก็จะรกๆหน่อย อ่ะเดี๋ยวผมจะลบอันนี้ออกไปก่อน ลบของเก่าก่อน ลบทิ้งเนี่ยเนี่ยพอเป็นโฟลเดอร์นะครับ รูปแปลงข้อความเนี่ย ว่างเปล่าไม่มีอะไร ให้ทุกท่านนะครับ คลิกขวานะครับ ตอนนี้อยู่ในโฟลเดอร์นี้แล้วนะ Google Drive นะครับ Google Drive แล้วก็เป็นโฟลเดอร์ที่เราตั้งขึ้นมานะครับ ตั้งชื่อเอา อย่างผมตั้งว่ารูปแปลงเป็นข้อความนะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็อัปโหลดไฟล์นะครับ อัปโหลดไฟล์ ตรงนี้นะครับ อัปโหลดไฟล์ อัปโหลดไฟล์เมื่อกี้ไฟล์ภาพเมื่อกี้ที่เราที่เราแคปไปไปหาดูนี่ครับ เห็นไหมนี่เป็นไฟล์ภาพที่เราแคปไปเมื่อกี้ เนี่ยเป็นรูปภาพนะครับ อันนี้ก็กด Open นะรอสักครู่รอสักครู่ เห็นไหมมาแล้วครับนี่เห็นไหม .jpg ก็คือเป็นไฟล์รูปภาพ ทีนี้เราจะแปลงข้อความในภาพนี้ออกมาเป็น Word ยังไง ให้ทุกท่านนะครับ คลิกขวาครับอ่าตรงคำว่าเปิดด้วยนะครับ เปิดด้วยนะครับ มันก็จะมีแถบขึ้นมาด้านขวาคำว่า Google เอกสารนั่นเองนะครับ คลิกซ้ายเข้าไปตรงคำว่า Google เอกสารนะครับ เห็นไหมมองเห็นนะ ตึงดึงรอสักครู่ครับ ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด <laughs> แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้สิ่งที่พอใจ <laughs> นี่เห็นไหมอันนี้เป็นรูปภาพเห็นไหมครับ นี่ค่อยๆเลื่อนลงไปดูทีนี้มันเกิดอะไรขึ้น นี่เห็นไหมครับ เนี่ยข้อความมาแล้วเนี่ย นี่ นี่ เห็นไหม การวิจัยครั้งนี้มีวัตถุประสงค์หนึ่งเพื่อศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อ่าดูมาดู Word ของเรา การวิจัยครั้งนี้มีวัตถุประสงค์หนึ่งเพื่อศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนี่ครับ เป็นข้อความเป็นเอกสาร doc ให้เราแล้ว แล้วก็ Copy ครับเดินมา Copy Copy จนถึงอันสุดท้ายเลย กด Shift นะครับ Copy เป็นไหม ลากคุมเอานะครับ แล้วถ้าเป็นผมเดี๋ยวผมจะใช้วิธีคลิกซ้ายนะครับ พอเป็นแถบสีน้ำเงินแล้วในในตัวแรกๆเนี่ยปึ๊บผมก็จะเลื่อนลงมาอันสุดท้ายเลยนะครับจะก๊อปถึงไหน แล้วกด Shift ค้างนะครับ กด Shift ค้างไว้แล้วก็เอาเมาส์ซ้ายคลิกที่ตัวสุดท้าย ตึ้งขึ้นแถบแล้วนะครับ แค่นี้ก็กด Ctrl C หรือว่าคลิกขวา แล้วก็คัดลอกนะครับแล้วเราก็จะไปวางตรงเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมบทคัดย่อที่มันเป็นแดงๆเนี่ยนี่บทคัดย่อนะทันนะ บทคัดย่อเมื่อกี้ เนี่ยเราไม่รู้ว่าจะเอาอะไรใส่ไปเนี่ยของเราเป็นอะไรบ้างเนี่ย คืออันนี้ผมเนี่ยทำในฐานะที่เป็นครูคณิตศาสตร์เหมือนกัน นะเรื่องแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ผมก็จะทำแถบดำตรงนี้นะครับ คลุมเลย อ่าแล้วก็คลิกขวา วางนะครับ ตอนวางเนี่ย เราจะเลือกตรงสัญลักษณ์เอ่อที่เป็นวาง A วางแบบ A นะครับ หมายความว่ามีตัว A อยู่มุมมุมขวาล่าง มันก็คือเก็บแค่ข้อความเท่านั้น เนี่ย นะ ถ้าเราวางแบบอื่นมันมันมันจะเอารูปแบบ pattern มาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะวางโดยเอาแค่ตัวอักษรนะแค่ตัวอักษรแค่ข้อความ กดวางเลยครับตึมอ่า ทีนี้ Google Doc มันมีประโยชน์ก็จริง แต่ว่า มันไม่ได้เก่งขนาดนั้น นะ ไม่ได้เก่งขนาดนั้น เพราะว่าบางอันมันก็ อะไรเอ่ย เนี่ย เห็นไหมเห็นเขาจำนวนไหม มันเป็นข้อความที่มันแปลงไม่ได้ เดี๋ยวลองลบดูนะ ปึ้งปึ้งปึ้งนะเห็นไหมมันจำแบบไม่ใช่จำแบบการเขียนจำอ่ะ นะ เพราะฉะนั้นทำไงดี ทำไงดีครับ ทำไงดีเอา นี่นี่มันเป็นจำที่ผิดเขียนพิมพ์ผิด วิธีการก็คือ ให้ copy คำที่ผิดนะครับฟืบทำแถบคลุม นะ Control C หรือว่าคลิกขวาคัดลอกก็ได้ แล้วไปที่ตรงนี้ครับ มุมขวาบนนะครับ มันจะมีคำว่าค้นหาแทนที่อะไรอยู่เนี่ย คลิกเข้าไปตรงคำว่าแทนที่ คลิกซ้ายนะครับ มันก็จะขึ้นมา จำนวนที่เมื่อกี้สิ่งที่ค้นหาจะแทนด้วยคำว่าอะไรเราก็พิมพ์คำว่าจำนวนเข้าไปใหม่ พิมพ์แบบถูกต้องนะครับ แล้วก็แทนที่ทั้งหมด กดแทนที่ทั้งหมดนะ ปึ๊บหกตำแหน่งเลย กดใช่ โอเคทำแทนที่เรียบร้อย เห็นไหม มันไม่ขึ้นผิดแล้ว เรียบร้อยแล้ว เนี่ยจากที่เราต้องพิมพ์เองยาวๆเนี่ย เป็นข้อความที่สามารถแก้ไขเป็น Word ได้สบายเลย นี่นี่นี่คือคอนเซปต์ที่ คลิปคลิปวันนี้นะครับ จะสอนเรื่องนี้นะครับ ที่เหลือด้านในเราก็ไปแก้เป็นข้อมูลของเรานะครับ โอเคนะครับ แล้วยังมีอีกมากมายเลยครับนี่เห็นไหม ยาวเลย ยาวเลยเห็นไหม แดงๆเพียบเลย นะครับ อ่าทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเมื่อกี้ทำซ้ำไปเลยนะครับ เมื่อกี้เราถึงไหนแล้ว บทคัดย่อใช่ไหม ต่อไปผลสรุปจากการวิจัยมีดังนี้อ่ามาดูของพี่ดาว ปึ๊บนี่ผลสรุปจากการวิจัยมีดังนี้เอาเอาเอาแค่หน้านี้ก่อนนะครับ ย่อให้พอดีนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เต็มหน้าแล้วอาจจะเป็นสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาให้มันเต็ม เต็มแล้วนะ เนี่ย เต็มนะครับ ผลสรุป จากการวิจัยมีดังนี้จนถึงบรรทัดสุดท้ายนะครับ แล้วก็กด print screen print screen หนึ่งครั้ง กดแล้วนะเมื่อกี้ แล้วก็ไปที่ไลน์เหมือนเดิมที่เราตั้งไว้นะครับ ตั้งกลุ่มไว้สำหรับทำงานก็ได้นะครับ ก็มาคลิกตรงข้อความที่จะส่งกด Ctrl V ส่งขึ้นไป แล้วก็บันทึกครับ เปิดดูครับ เปิดดู นี่มาแล้วนะ มันก็จะขึ้นแถบนี้ แล้วก็ไป double click คลิกซ้ายนะครับ double click แล้วก็ไป crop นะครับ ไปครอบครอบเอาเฉพาะข้อความนะครับ ทำซ้ำเดิมนะ อันนี้ขั้นตอนเดิม ขั้นตอนเดิม อ่ะทำไป นี่ปึ๊บมาแล้ว แล้วก็ save a copy เห็นหรือเปล่าไม่รู้แล้วผมไม่ได้ดู เซฟตรงไหนดี เซฟทับอันเดิมไปเลยนะครับ เซฟเซฟทับไฟล์เดิมไปเลย yes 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 อ่าเฮือเฮือ yes <laughs> อะไรวะ อ้าว มาแล้วแล้วสรุปของงานวิจัยแล้วก็ไปไหนต่อครับจำได้ไหม จำได้ไหมติ๊กตอกติ๊กตอกเปิดที่ Google Drive เมื่อกี้ยังอยู่นะ อันนี้เราเราทำไปแล้วนะเราก็ปิดไปนะครับ ปิดไป เสร็จแล้วไงต่อครับ ตอนนี้อยู่ไหน อยู่โฟลเดอร์ใน Google Drive โฟลเดอร์ที่เราตั้งไว้ก็คือรูปแปลงเป็นข้อความ อันนี้รูปแรกทำไปเมื่อกี้ ถูกไหมครับ ต่อไปเราเอารูปที่สองแล้วก็มาคลิกที่ว่างตรงนี้ในหน้านี้แหละ แล้วก็คลิกขวา อัปโหลดไฟล์ อัปโหลดไฟล์จำได้ใช่ไหมรูปเมื่อกี้อยู่ไหน ส่วนใหญ่มันก็จะขึ้นมาให้เลยนะครับ นี่ ซ้ายมือ เห็นไหมจำเอานะว่ารูปอยู่ไหนนะครับ อันนี้ต้องดูแลตัวเองนะ ปึ๊บ รอให้มันโหลดนะครับ อ่ะมาแล้ว อันที่โหลดมาล่าสุดมันก็จะอยู่บนสุดนะครับ ดูเวลาด้วยก็ได้เนี่ย เวลา อันนี้สิบห้าหนึ่งเก้า สิบห้าหนึ่งแปด สิบห้าสองห้าก็คือล่าสุด ทำไงครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวา เปิดด้วย Google เอกสาร ปึ๊บ รอสักครู่ รอให้มันแปลสักครู่ เก่งเนาะ Google เนาะ เป็นรูปภาพก็ยัง เออเอาออกมาเป็นข้อความได้ปะ เจ๋งอะ มาแล้วครับ ผลสรุป ที่ได้จากการวิจัยมีดังนี้ อ่า เราเอาไอ้ผลสรุปตรงไม่เอาก็ได้นะ เพราะว่ามันมีมันมีหัวข้ออยู่แล้ว เราเอาจากข้อหนึ่งไปเลย ก๊อปจากข้อหนึ่งนะครับ ถึงข้อสุดท้าย ปึ้งดึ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 งกดชิปนะครับ นี่หมายหมายหมายอ่าทำแถบดำจากตัวแรกที่เราต้องการ ไม่ต้องไปหมดก็ได้นะครับเอาแค่นี้ แล้วก็เลื่อนลงมาจนสุด แล้วก็กดชิป กดชิปที่แป้นพิมพ์ค้างไว้นะครับ แล้วก็มาคลิกซ้ายตรงข้อความสุดท้าย ก็จะขึ้นแถบดำให้ทั้งหมด แล้วก็คัดลอกนะครับ คัดลอก แล้วก็ไปวางเมื่อกี้เมื่อกี้อะไรผลสรุปที่ได้จากการวิจัยอย่างนี้นะครับ นี่ข้อหนึ่งใช่ไหมก็ครอบถึงไหนล่ะ ถึงนี่ใช่ไหมแล้วก็คลิกขวานะครับ วางเฉพาะข้อความนะครับ ตึงมาแล้วนะ มันก็จะมีขึ้นอันแดงๆเพียบเลยนะครับนะขึ้นเพียบเลยเพราะว่ามันก๊อปมาบางทีบางคำแปลไม่ออก มันก็คำว่าต่ำมันก็ไปต่ำอย่างเงี้ยแล้วก็มาคัดลอกคำว่าต่ำตรงนี้นะครับ คัดลอก แล้วก็ไปค้นหาแทนที่เนี่ยมันขึ้นคำว่าต่ำให้แล้วเห็นไหมแล้วก็มาพิมพ์ว่าแทนที่ด้วยต่ำนะต่ำแทนที่ทั้งหมด แทนไปสองตำแหน่งนะถ้าเราไม่อยากทำแบบนี้เราก็ไปแก้เอาทีละอันก็ได้นะครับ ถ้ามันเยอะมันก็เยอะเนาะต่อไปคำว่าอะไรอีกจำนวนอ่าก็ไป copy คำว่าจำนวน คัดลอก ไปคำว่าแทนที่เห็นไหมขึ้นคำว่าจำนวนให้แล้ว แล้วก็ไปแทนพิมพ์คำจำนวนที่มันถูกต้องตามหลักก็คือจำนวนคำเขียนเหมือนกันแต่มันเป็นอันนั้นมันเป็นสัญลักษณ์มันก็เลยผิดอ่ะหกตำแหน่งนะครับ เรียบร้อยปิดไปเหลืออะไรอีกครับดำเนี่ยมันมีมันมีตัวเดียว เราก็แก้เอาเองก็ได้นะครับดำรออำดำนี่ดำเนินการสอนลำอ่ะลำอย่างเงี้ยลำก็พิมพ์เองได้รออำลำทำก็เหมือนกันเนี่ยอ่ะทำเองได้ทำโอเคเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจบไว้เท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทั้งอาจจะเป็นทั้งนักเรียนเองนะครับ ที่ทำงานส่งเออได้ไฟล์ข้อความมาเป็นภาพเออเราจะมานั่งพิมพ์เองมันก็เมื่อยเนาะนักเรียนก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ ส่วนคุณครูเองก็เหมือนกันนะครับ หรือเพื่อนๆสมาชิกท่านใดหรือใครๆก็ที่อยากจะใช้วิธีนี้ในการร่นระยะเวลาในการพิมพ์ข้อความที่มันเป็นกระดาษนะครับบางทีเราไปเจอข้อความเราเอาโทรศัพท์ถ่ายรูปปุ๊บแล้วก็ส่งเข้า Google Drive แล้วก็ให้ Google Drive Google Doc เอกสารเนี่ยแปลงมาเป็นข้อความให้เราก็ง่ายขึ้นนะครับเนาะเราคลิปนี้ก็จบเท่านี้ส่วนผมก็จะทำไลฟ์สดต่อใน Facebook แล้วก็ทำต่อให้เสร็จนะครับเนี่ยครับตัวนี้สระองสระแอนี่ไปแก้ด้วยนะครับเนี่ยมันมาไม่หมดนะอย่าลืมไปแก้นะครับ ครับก็ขอสวัสดีสวีดัตขอให้ทุกๆคนโชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับอันไหนเนาะ